โอเคนะครับ ผมต้องขอกราบสวัสดีมิตรรักชาว Free Fire ทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมา ทำการล่าเซตยากุซ่านะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้มี กางเกงของมันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งกางเกงมันผมก็ได้ประมาณ 500 เพชรนะครับ กางเกงยากุซ่านะครับ คือแบบ ทั้งกางเกงผู้ชายกางเกงผู้หญิงเลยนะครับผมมา ตอนนี้ผมก็เติมครบ1,500 เพชรนะครับ รับได้อีก200 เพชรโอ้สวย คือแบบ ผมจะมาตามล่าเซต ยากุซ่าคือ500เพชร ใช่ครับ คือ500เพชรแค่นั้นแหละ ผมต้องการแค่500เพชรครับ500เพชรคือต้องออกทางเซตนะครับ มาดูกันว่าเราจะหมดถึง500เพชรหรือเปล่านะครับผม นี่ผมก็ได้อันนี้มาด้วย โคตรเท่ โคตรเท่นะลูกคนนกนะ โคตรเท่นะ โคตรเท่ครับทุกคน นี่ครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับ ผมก็ได้รับจากการเติมครบ นี่แป๊บนึงเพื่อน ไหนครับเนี่ย ครับเนี่ย เพื่อนถ่ายคลิปอยู่เพื่อน อ๋อถ่ายคลิปเลย
หายากเหมือนกันนะเนี่ย
มานะครับ ซึ่งแบบเพื่อนผมก็ขัดจังหวะนิดนึงนะครับ ก็คือแบบไม่เป็นไรนะ ใช่ คือแบบตอนนี้นะครับ ผมก็มีโทเค็นของมัน นี่ครับ 86 อัน นะครับ มาดูกันนะครับ 500 เพชรของเรา จะได้ไหม ก่อนที่แบบ มันจะออกแบบหมด 500 เพชรเราจะได้ หรือเราจะได้อะไรก่อนนะครับ เราจะมาดูกันเลยนะครับผม ขอตั้งชื่อคลิปว่าล่าเซตยากุซ่างบประหยัดเลยละกัน โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ขอไปซื้อเพนกวินก่อนนะ เดี๋ยวเพชรมันจะหมดนะครับทุกคน ขอแบบโอ้เพื่อน ไหนวะโอ้โห เพนกวิน มีบัตรลดราคาไหม ไม่มี จัดเลยละกัน ว้าว เพนกวิน ผมก็จัดเพนกวินเลยละกันอุ้ยเพื่อนไหนเชิญมาทำไม จัดเพนกวินมาแล้ว1ตัว ได้เพชรอีก3เม็ด ว้าวเย็ดลูก ไม่เอาอ่ะ กินไปซะ พี่เวล2เลยทุกคนพี่เวล3เพื่อนเราขอโทษ เราก็จะพาเพนกวินนำโชคเราไปเลย นี่ครับได้อีก3เม็ด นะครับผมมา เราจะมาล่ายากุซ่ากันนะครับทุกคน มาสูตรของผม ผมขอเปิดกล่องแรกประเดิม มา โอ้ มาอันเดียวโอ้ทุกคน มาผมเปิดแม็กเลย ดูซิว่ามันจะออกก่อนหรือเปล่านะครับ มานะครับเราจะมาดูกันว่ามันจะออกก่อนหรือเปล่านะครับ10กล่องนี้1กล่องผ่านไป5อันเฮ้ยทุกคน5อัน เฮ้ยเวอร์ เฮ้ยหัวผู้หญิงเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเวอร์ เฮ้ย เฮ้ย นายเวอร์เกิน GM เวอร์เกิน GM ให้มาเวอร์เกินมานะครับ เอ้ยโอ้อันเดียว ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเราได้หัวผู้หญิงแล้วนะครับ เฮ้ย2อัน ไม่เป็นไรครับยาวๆครับยาวๆ โตว่างเปล่ามาแล้วครับผมจะเปิดทีละ5กล่องสุดท้ายนะครับมาดูกันนะครับถ้าผมได้เสื้อนี้ก็ได้ผมก็จะได้เซตผู้หญิงครบเซตแล้วนะครับ เสื้อผู้หญิง โอ้โหทุกคน ไม่ได้อะไรเลย แลกได้หรือเปล่า อุ้ย เฮ้ยผมมี103อันพอดีโอเคนะครับแล้วก็จะมาแลกเซตผู้ชายกันเลยแล้วเนาะ นี่นะครับก็เป็นเซตผู้ชายนะครับ เซตยากูซ่านะครับผมนะครับขอเก็บไว้ก่อนละกัน มาทุกคน เราคือแบบ เหลืออีกแค่อันหนึ่งอะเหลืออีกแค่อันหนึ่งของผู้หญิงอะเราต้องตามล่าให้ได้ครับทุกคน มาดูกันนะครับ เสื้อผู้หญิงเฮ้ยนายจะไม่ออกจริงหรอ มีเท่าไหร่120มันจะออกให้ผมหรือเปล่าทุกคน มันจะออกให้ผมหรือเปล่า มาผมเปิดเลย ไอ้เหี้ย ผมก็ขออภัยในคำหยาบนะครับทุกคน โอ้เกลือทุกคนเกลือโอ้ทุกคนเกลือแรกนี้ละกัน โอ้เกลือ โอ้เกลือทุกคน เกลือว่ะ โอ้เกลือว่ะ โอ้เกลือว่ะทุกคนมา ตอนนี้เราก็ได้ ทางของผู้ชายมาครบเซตนะครับก็คือแบบ มาดูกันนะครับมันอยู่ไหนวะแพ็กเกจอยู่นี่นะครับผมก็มีกางเกงแล้วนะครับ เราจะมาเปิดกัน ยูฮู ยูฮูราชปู นี่นะครับเฮ้ยเยสเท่นะ เท่นะทุกคน เท่นี่เท่ หล่อเท่ว่ะเอ้ย ผมมันหล่อเท่เลยทุกคน นี่หล่อเท่ นี่ หล่อเท่เราจะมาดูตัวผู้หญิงนะครับ เดี๋ยวสุ่มไป เคลลี่เลยวะ หนึ่งตัว นี่ครับผู้หญิงผมก็ได้แค่นี้นะผมไม่มีเสื้อนะครับคือขาดเสื้อขาดแค่เสื้อผู้หญิงอ่ะใช่ ขาดแค่เสื้อผู้หญิงนะครับ ใช่ ใช่ขาดแค่เสื้อผู้หญิงว้าว ไม่เป็นเลย เฮ้ยโก้นะโก้นะครับโก้นะครับ โก้นะครับโก้นะครับ ส่วนชุดผู้ชายผมก็ได้ครบเลยนะครับก็คือแบบ คนดวงดีเกินที่หัวผู้หญิงออกมานะครับใช่ก็คือแบบ ก็เป็นดวงนะครับที่มันออกมานะครับ ก็แค่นั้นแหละครับ คือแบบทุกคนก็อย่าลืมไปทำตามด้วยนะครับคนที่แบบมีงบน้อยๆก็อย่าลืมทำตามผมด้วยนะครับผม ก็คือแบบถ้าใคร แบบ ถ้าอยากให้ผมแจกก็คือแบบก็รอหน่อยนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยมีเงินนะครับ ใช่ครับช็อตครับช่วงนี้ช็อตครับไม่มีเงินนะครับ ก็คือแบบ รอกันอีกสักนิดนึงนะครับทุกคนนะครับก็ รอกันก่อนนะครับ ผมยังไม่ค่อยมีเงินเลยตอนเนี้ย กิจกรรมใหม่เข้าได้หรือยัง ผมไม่ค่อยมีเงินนะครับทุกคน อย่าเพิ่งขอกันมากนะครับ เดี๋ยว 20เพชร ไป 99เพชรโอ้โห จะร้องไห้บุฟเฟ่ต์นะ จะร้องไห้ ถ้าชอบคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบายทุกคน